สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวัน
สวัสดีครับ
อันนี้คือหน้าสดหน้าเดิมๆคุณวิทย์ทนได้อย่างไร <laughs> น่ากลัวไหม
ไม่น่ากลัวจ้ะ
ก็คือชินแล้วนั่นเองนะคะเอาละหลายคนจะถาม MadamPam ว่าคุณวิทย์ทำไมถึงยอมอยู่กับ MadamPam เพราะอะไรคุณรักฉันช่วยบอกมาสัก5คำตอบได้ไหมคะวันนี้เดี๋ยวเรามาฟังคำตอบจากคุณวิทย์กันนะคะ
โอ้ยห้าคำตอบเองเหรอ
ค่ะ
ความจริงมันมีอะไรเยอะกว่านั้นเขินไหมเขินไหม
เหรอ ไม่อายอะค่ะเขินกับไม่อายนี่คืออะไร
ห้าข้อห้าข้อที่ใครมันจะไปคิดได้วะ
เหรอเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันค่ะ สำหรับข้อแรกนะคะอันนี้เนี่ยเราก็รายงานสดจากขอบเตียงเลยเราอยู่กับคุณวิทย์เนี่ยมาทั้งหมด17 ปีแล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณวิทย์ว่ามักจะบอกเราว่าเฮ้ยก็มีนะบางวันเนี่ยว่าเขาก็บ่นว่าไม่สวยนะเพราะว่าเราเป็นคนที่แต่งหน้าทำผมตลอดเวลาแต่ช่วงนี้เนี่ยโควิดก็จะไม่แต่งหน้านะคะเราก็ก่อนนอนเนี่ยมาหาอะไรทำก่อนข้อแรกที่คุณรักฉันเพราะอะไรค่ะ
จ้า เพราะเธอสวย มันเป็นความประทับใจครั้งแรกเห็น ฉันกำลังพูดถึงอดีตไม่ต้องตกใจกับปัจจุบัน
อ๋อค่ะ
<laughs> เพราะเธอสวยเธอดูแลตัวเองดีเวลาไปไหนก็มีแต่คนชมว่าเธอสวยฉันก็เลยปลื้มเธอไงเป็นความภาคภูมิใจเวลาที่เราเดินออกไปข้างนอกแล้วมีแต่คนชมว่าอุ้ยทำไม
อืม
MadamPam ตัวจริงสวยจัง
อ่า
เราก็พลอยแบบปลื้มแล้วก็แหมมีความสุขไปด้วยครับนี่คือข้อแรก
อืม แต่แพมอยากจะบอกว่าคุณวิทย์คะ
จ๋า
ฉันน่ะสวยแต่คุณน่ะโทรมมากเลยนะคะเดี๋ยวขอทาซีรั่มให้คุณวิทย์ก่อนนิดนึงนะคะซีรั่มเนี่ยเราใช้ทาก่อนนอนนะคะผลิตภัณฑ์ของ Devonte เนี่ยตัวนี้เนี่ยเราก็เลยซื้อมาให้คุณวิทย์เพราะว่า Devonte เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ชาย
โอ้
ซึ่งผู้ชายเนี่ยต้องใช้และที่สำคัญค่ะผัวใช้ได้เมียก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ
ครับถ้าเมียใช้ด้วยก็หมดเร็วสิไม่เอาอย่าไปใช้เลยใช้ฉันใช้คนเดียวพอแล้ว
ขี้เดี่ยวนะตังก็ไม่ใช่ตังตัวเองอ่ะทาบำรุงไปนะคะก่อนนอนเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้หลายคนก็บอกว่า MadamPam คะคุณวิทย์ใช้อะไรหน้าใสจังเลยนะคะก็ใช้เนี่ยแหละค่ะผลิตภัณฑ์ Devonte ค่ะ For Men สำหรับผู้ชายซึ่งเซรั่มตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยผิวหน้าสว่างกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นฝ้ากระมันก็จะหายไปบำรุงลึกล้ำยิ่งกว่าเพราะว่าผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ชายเนี่ยมีความเข้มข้นมากกว่าของผู้หญิงเพราะอะไรคะผู้ชายค่อนข้างหน้าด้านแต่ถ้าผู้หญิงใช้เนี่ยน่าจะยิ่งเนียนนะคะทาไปซึ่งคุณวิทย์เนี่ยทาเองเนี่ยชอบขยี้อ่ะ
เนี่ยผู้หญิงเวลาทาครีมเนี่ยเว่นเวอร์ผู้ชายทาอย่างนี้เลย
น่าจะพังอะไรอย่างเงี้ย
เสร็จแล้ว
ชอบความเร็วใช่ไหม
ใช่
คำถามที่สองคุณวิทย์ขาคุณวิทย์ทำไมถึงชอบแพมคะ
จ๋า โอ้ความจริงแล้วเธอเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงมากๆเลยครับ
แล้วผู้ชายมันต้องเป็นผู้นำไม่ใช่เหรอทำไมจะให้กูเป็นผู้นำล่ะ
ครอบครัวผมเนี่ยผมเป็นช้างเท้าหลังเมียเป็นช้างเท้าหน้าครับ
ไม่กูเป็นควานช้าง
เธอเป็นเจ้าของควานช้างเลยดีกว่าแพมเนี่ยเป็นคนที่แบบเวลาพูดอะไรอย่างเงี้ยแพมจะพูดจริงทำจริงนะครับแล้วก็เวลาประกาศอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยพลาด
อืม อืม
และแพมเนี่ยจะเป็นคนที่กล้าสู้กับปัญหากล้าฝ่าฟันนะครับเจออะไรก็ไม่ยั่นเจออะไรก็แบบอดทนฟันฝ่าไปได้นะครับถึงแม้จะชอบโวยวายบ้างแต่ว่าก็โอเคถือว่าเธอมีความเป็นผู้นำสูงมากเลย
อืม อืม
ซึ่งตรงเนี้ยฉันเป็นสิ่งที่ทำได้ไม่ดีแล้วก็ทำไม่ได้เลยก็ต้องยกให้เป็นหน้าที่เธอไปเลย
ดังนั้นปัญหาทุกอย่างใครเป็นคนแก้คะMadamPamค่ะ <laughs> เดี๋ยวก่อนนอนเนี่ยเราก็ทาซีรั่มก่อนนอนไปก่อนนะคะ1ปั๊ม2ปั๊มนะคะผลิตภัณฑ์ที่เราจะใช้อะค่ะMadamPamขาระหว่างเซรั่มกับกันแดดเราควรใช้อันไหนมากกว่านะคะเพราะตอนนี้เนี่ยคุณวิทย์เนี่ยติดเกมหน้าโทรมมากนะคะหน้าโทรมหน้าหมองรวมถึงหน้าเหี้ยด้วยนะคะและพอหลังอดนอนเนี่ยหนวดเนี่ยก็จะแห้งพอเขาโกนหนวดทุกวันพอโกนหนวดทุกวันเราก็ต้องดูแลแล้วก็ต้องใส่ใจนี่คือความใส่ใจของหน้าที่เมียนะคะท่านผู้ชมค่ะทาไปค่ะผู้ชายหล่อเนี่ยอยู่กับเราไม่นานนะคะแต่อวตารเนี่ยจะมาในอนาคตเพราะว่าอะไรคะหนังหน้าเริ่มจะเขียวแล้วตาก็หมองคล้ำเพราะวันๆเนี่ยไม่ทำหาอะไรเลยนะคะวินัยในการดูแลตัวเองเนี่ยก็จะน้อยลงดังนั้นเนี่ยคนที่อยากจะหล่อหรือว่าเราที่เป็นเมียเนี่ยอยากจะให้ผัวหล่อหน้าตาดีเนี่ยเราก็ต้องดูแลผัวด้วยเช่นเดียวกันซึ่ง night cream เนี่ยมันช่วยบำรุงได้ล้ำลึกมากกว่าเพราะอะไรคะผู้ชายเนี่ยไม่ค่อยใส่ใจดูแลตัวเองดังนั้นเนี่ยหน้าที่ของเราเนี่ยคือดูแลผู้ชายให้เขาหล่อด้วยนี่เลยค่ะผลิตภัณฑ์ของ Devonte ค่ะและ night cream นะคะดีที่สุดเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ
ไม่รู้
ปกป้องผิวและบำรุงผิวอย่างล้ำลึกในช่วงเวลานอนการนอนเนี่ยจะเป็นการฟื้นฟูผิวได้อย่างชัดเจนมากที่สุดดังนั้นคุณผู้ชายบ้านไหนที่หน้าแห้งจน <laughs> ควรจะใช้นะคะเมียเนี่ยบางทีเนี่ยผัวมักจะบ่นเมียนะคะแต่เมียเนี่ยปัจจุบันเนี่ยสามารถบ่นผัวได้แล้วเพราะว่าอะไรคะผัวเนี่ยอยากให้เมียสวยแต่ผัวล่ะดูแลตัวเองบ้างไหม
ก็นี่ไง Devonte นี่ไงดูแลตัวเองอยู่นี่ไงไม่เห็นหรือไง
อ่ะ ถ้ากูไม่ทาให้จะทาไหม
<laughs> ถ่าย
ไม่ทาเล่นเกมเสร็จแล้วก็นอนนะคะดังนั้น night cream night serum ตัวนี้เนี่ย for men ก็จริงเนี่ยแต่เราสามารถเนี่ยเอามาใช้ได้ด้วยนะคะ
อืม
ทุกคนคะแพมแก่กว่านะแพมอายุมากกว่าคุณวิทย์ซึ่งตอนนี้เนี่ยคุณวิทย์เนี่ยหน้าก็แก่ทันแพมแล้ว
ครับ
<laughs> อุปสรรคของช่วงวัยเนี่ยมันก็ลำบากนะคะดังนั้นเนี่ยเราต้องบำรุงให้ผัวเนี่ยหน้าดีอยู่ตลอดหลายคนบอกว่าบำรุงทำไมพอบำรุงเนี่ยเดี๋ยวมันก็ไปหาเมียใหม่พอมันยิ่งหล่อเนี่ยได้งั้นปล่อยให้มันหน้าเดิมไม่ได้ค่ะดังนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยคุณวิทย์เนี่ยแอบกดดันนิดนึงนะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเป็นผัวMadamPam
อ่า
อ่ะตอบคำถามที่3มาทำไมล่ะคะถึงชอบMadamPamและรักอยู่กับMadamPamถึง17 ปีล่ะ
เพราะเธอไม่มีความลับกับฉันไง
หรอ
รหัสมือถือรหัสบัญชีธนาคารเนี่ยเราสองคนแลกเปลี่ยนกันรู้กันหมดเลยนะครับ
อ่ะ
รหัสอีเมลอะไรต่างๆเนี่ยเราก็แลกเปลี่ยนกันหมดแล้วเราก็อยู่ด้วยกัน24ชั่วโมง
เอาง่ายๆนะคะเราไม่มีความลับซึ่งกันและกันเพราะว่าก็เอาตรงๆนะคนหลายคนก็อาจจะคิดว่าแพมขี้แต่จริงๆแพมไม่ค่อย
โอ้โห
แพมจะแต่เรื่องของชาวบ้านแต่เรื่องตัวเองเนี่ยไม่ค่อย
ค อันนี้แหละครับก็คือทำให้ผมเนี่ยรักเขาเพราะเขาไม่มีความลับไงหลายคู่เนี่ยมีความลับอยากมีการเป็นส่วนตัวไม่แบ่งปันรหัสโทรศัพท์ซึ่งกันและกันผมว่าอย่างเงี้ยมันก็อยู่ยาก
อืม ก็มือถือผู้ชายเมียไม่สามารถที่จะเปิดได้
อ่า
ซึ่งคุณวิทย์เขาก็ให้แพมเปิดเนี่ยสแกนลายนิ้วมือเราก็เปิดได้นะคะดังนั้นเนี่ยเราก็เลยไม่ค่อยมีความลับซึ่งกันและกันถูกไหม
ถูกจ้ะ
แล้วที่เธอเข้าไปในห้องน้ำตอนเช้าแล้วหายไปคนเดียวทำอะไรอยู่ล่ะ
อ๋อบางทีฉันก็อาจจะมีอะไรที่เป็นเรื่องส่วนตัวบ้าง
เหรอ
จ้ะ
อยู่ได้แต่อยู่อย่างไรให้สบายใจนะคะก็ปล่อยเข้าไปบ้างนะคะ
ข้อ4ก็คือที่ทำให้ผมรู้สึกรักแพมมากนะครับเพราะว่า
อุ้ยคุณกล้าพูดว่ารักฉันเหรอ
โอ้เมียจ๋า
รู้แล้วยังนะว่าฉันเป็นกระเทยเนี่ย
เธอเป็นกระเทยเหรอเธอปิดฉันมา17ปีเลยเหรอ
เออ เออ
ไหนไม่เชื่อเอาบัตรประชาชนมาดูซิ
ไม่เชื่อดูสิ
<laughs>
<laughs>
เพราะแพมเนี่ยเป็นเหมือนกับสวนสนุกครับอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงบางทีก็เซอร์ไพรส์บางทีก็หยาบคาย <laughs> แล้วแต่บางเวลา
แล้วกวนตีนให้ฉันแบบว่าด่าเธอทำไมนักหนา
ก็อย่างนี้ไงชีวิตถึงได้มีสีสันไงเพราะผมชอบแหย่เมียให้เมียแบบว่าด่าเล่นๆมีความสุขดี ไม่ใช่แหย่แบบนั้น
โอเคค่ะค่ะแล้วไงต่อ
ครับก็คือผมชอบอย่างหนึ่งตรงที่ว่าแพมเขาคิดอะไรเนี่ยแพมเขาก็พูดออกมาเลยวันไหนที่จะเปลี่ยนเป็นคนหวานก็หวานสุดขั้ววันไหนที่จะเปลี่ยนเป็นคนร้ายก็ร้ายแบบ
ค่ะ อ่า อ่า อันนี้จะด่าฉันใช่ไหม
ร้ายแบบมีเสน่ห์
ชมหรือด่า
ชมจ้ะ
ชมนะคะสิ่งหนึ่งเนี่ยที่หลายคนถามสำหรับผู้ชายใช่ไหมอยากจะดูแลสามีใช่ไหมคะก็นี่เลยค่ะตอนเช้าเนี่ยเราจะดูแลยังไงเมื่อกี้แพมทาซีรั่มไปให้คุณแล้วใช่ปะ
อืม อ่า
นี่คือสิ่งความใส่ใจที่แสดงบ่งบอกถึงความรักที่ฉันมีต่อคุณ
ครับ เธอไม่เชื่อฉันหรอที่ฉันพูดเมื่อกี้ว่าเป็นความจริงอะลองคิดดูสิสมมุติว่าเธอดีเป็นเจ้าหญิงตลอดเวลาน่าเบื่อไหม
ไม่รู้ดิใครๆก็ใฝ่ฝันมีหาเมียดีๆทั้งนั้นแหละ
มาก 17 ปีดีเป็นเจ้าหญิงตลอดเวลาน่าเบื่อตายเลยแต่ถ้าเกิด17 ปีร้ายเป็นนางมารตลอดเวลาโอ้โหใครจะอยู่ด้วยได้ดีๆร้ายๆอย่างนี้นี่แหละรสชาติของชีวิต
ก็คือสรุปง่ายๆนะคะคำว่าผีเข้าผีออกนะคะอันนี้เนี่ยใช้กับ MadamPam ได้นะคะ
<laughs> ครับ
การดูแลผิวพรรณเนี่ยจะทำอย่างไรเพราะว่าผู้ชายเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยดูแลแล้วนะคะเมลานินเขาเรียกอะไรนะ
อ่า ไม่รู้สิเธอเป็น beauty blogger เธอต้องรู้สิ
เม็ดสีของผิวเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยโดนกำจัดไปแล้วด้วย night cream นะคะแล้วก็ซีรั่มเนี่ยทาทั้งเช้าและกลางคืนนี่จะทาตัวไหนก่อนดีที่สุดใช่ไหมคะส่วนใหญ่เนี่ยหลายคนไม่ค่อยรู้กันผู้ชายและผู้หญิงทุกคนนะคะกรุณาสังเกตง่ายๆค่ะถ้าเป็นน้ำใสๆเนี่ยให้ทาไปก่อนนะคะและถ้าน้ำเหนียวๆขุ่นๆเนี่ยค่อยทาตามไปทีหลัง
อืม
ซึ่งเปรียบเทียบได้กับเซรั่มและกันแดดของ Devonte 2ตัวนี้นะคะเริ่มจากการทาบำรุงก่อน
อ่า
และหลังจากนั้นเนี่ยค่อยทากันแดดนะคะซึ่งกันแดดเนี่ยจะปกป้องผิวและทำให้ผิวของคุณเนี่ยปกป้องจากแสงแดดและไม่มีความไวต่อแสงเพราะว่าหลายครั้ง <coughs> นะคะที่เราบำรุงไปแล้วเนี่ยหน้าเราจะหมองผิดปกติซึ่งคุณวิทย์เอา night cream มาทาตอนเช้า
อ้าวแล้วผิดเหรอก็ฉันตื่นมาฉันไม่ได้ออกไปเจอแดดฉันก็ต้องทา night cream สิ
หยุดเดี๋ยวนี้สอนผัวกันบ้างนะคะคุณก็ทาเซรั่มก่อนแล้วค่อยทากันแดดนะคะซึ่งผลิตภัณฑ์2ตัวนี้เนี่ยคือดีที่สุดเลยจะปกป้องผิวและก็บำรุงได้เยอะกว่าปกตินะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยมี SPF 50 PA บวกบวกบวกเลยนะคะสำหรับกันแดดตัวนี้แล้วคำถามสุดท้าย
ข้อสุดท้ายข้อที่5ทำไมฉันถึงรักเธอแล้วก็อยู่กันนานใช่ไหม
คุณคะ
ว่า
คุณรักฉันไหม
แน่นอนทำไมหรือ
กูถามว่ารักไหม
<laughs> รักจะรัก
แล้วทำไมคะทำไมต้องแบบว่าอึกอักอึกอักตลอดว่าแบบรักฉันรักฉันน่ะทำไมไม่ตอบล่ะคะ
อ๋อเธอรักฉันไหมเธออยากดูดเล็บขบฉันไหม
รักสิ อ่ะ
<laughs> อย่างนี้ไม่อึกอักล่ะไร้ความเป็นกุลสตรีสิ้นดี
ก็เมื่อกี้เธออาบน้ำแล้วเธอน่าจะล้างตีนตรงอื่นเธอไม่ได้ล้างอ่ะ
<laughs>
ต่อไปข้อที่5ค่ะคุณวิทย์
ก็เพราะว่าเธอดูแลฉันดีไง
หรอ
จ้า
อยู่ดีกินดีนะคะ
ใช่ครับ
เนี่ยหลายคนก็จะถามว่าแล้ววิธีทำความสะอาดผิวหน้าล่ะคะเราควรใช้อะไรสำหรับผู้ชายนะคะนี่เลยค่ะ Devonte Refresh ตรงนี้เนี่ยคือโฟมล้างหน้านะคะแล้วก็เป็นเจลล้างหน้าด้วยซึ่งทำความสะอาดล้ำลึกใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายถึงเป็นผลิตภัณฑ์ของผู้ชายแต่ผู้หญิงก็ใช้ได้แต่ถามว่าทำไมหมดเร็วอ๋อตอนแรกเนี่ยแพมก็คิดว่าเป็นน้ำยาล้างอี
มันของผู้ชาย
ก็เห็นมันหอมดีใช้น้ำยาล้างข้างล่างแล้วมันแบบว่าแห้งๆไงแต่ตัวนี้เนี่ยทำให้ผิวไม่แห้งนะคะและก็ไม่ตึงส่วนใหญ่เนี่ยเราจะทาพอเวลาเราล้างหน้าเนี่ยฮะพอทายีแล้วยีเหี่ยวใช่ไหม <laughs> พอเวลาเราล้างหน้าเนี่ยคุณวิทย์เนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์บางตัวเนี่ยคุณวิทย์ก็จะรู้สึกว่าหน้าแห้งโดยเฉพาะตรงที่โกนหนวดแล้วพอเสร็จปุ๊บเราก็เลยแบบว่าใส่ใจคุณวิทย์ด้วยการที่เราเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์ของ
อ่า ครับ
Devonte นะคะในการดูแลผิวหน้านะคะทำความสะอาดจากฝุ่น PM 2.5 นะคะ
ครับ
อธิบายต่อซิแล้วข้อ5เนี่ยที่คุณบอกว่าอยู่กับฉันเพราะอะไรเนี่ยรักฉันเพราะอะไร
เธอดูแลดี
ดูแลดี
ยามเจ็บไข้ได้ป่วยเธอเองก็หาข้าวหาน้ำมาเสิร์ฟให้
อืม อืม
ยามฉันไม่สบายเธอก็อยู่เคียงข้าง
อืม
ยามชีวิตฉันตกอับก็มีเธอเนี่ยแหละคอยให้กำลังใจ
อืม
ที่สำคัญคือเวลาที่ฉันเนี่ยดูแลตัวเองไม่ดีเธอก็มักจะแบบมีของมีนู่นมีนี่มาให้ฉันดูแลตัวเองเสมอ
ก็เราอยากได้ผัวหล่อเนี่ยเราก็ต้องให้เขาดูแลตัวเองปะวะแต่ถ้าเกิดว่าผัวที่ดูแลตัวเองเยอะเกินไปเนี่ยกูก็รู้สึกว่าเขาไม่ใช่ผู้ชายอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะเธอก็ต้องพิสูจน์ว่าเธอดูแลฉันดีจริงๆเมียจ๋าขี้แมว3 กระบะเดี๋ยวไปโกยให้ด้วยนะ
ไม่
เอ้าทำไมอ่ะ
ค่อยทำพรุ่งนี้
ทุกทีตั้งแต่ย้ายบ้านมาเนี่ยฉันเก็บอึแมวตลอดเลยนะเธอไม่เคยเก็บเลยไหนบอกดูแลดีไง
กูดูแลอย่างอื่นปะล่ะ เอาล่ะค่ะขอบอกความจริงก็คือว่าเวลาตอนเช้าเนี่ยจะเป็นคุณวิทย์นะคะที่ดูแลแพมมากกว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณวิทย์นั่นแหละเป็นคนที่ไปซื้อข้าวซื้อน้ำให้เรานะคะช่วงแรกๆเนี่ยเราก็ดูแลเขาอย่าหาว่าแพมสอนเลยนะคะสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ผู้ชายรักผู้ชายหลงเราได้เนี่ยเหมือนเสื้ออย่างเงี้ยพ่อแม่เขาอาจจะไม่ได้ดูแลแต่เราเป็นเมียเนี่ยเราก็จะดูแลเราเปย์สามีได้ไหมก็เราแอบเอาของเขาไปเนี่ยเขาจ่าย1,000แต่ด้วยความที่คุณวิทย์เนี่ยเป็นคนงกนะคะ1,000คุณคิดว่าได้กี่ตัวคะเสื้อเนี่ย
<laughs> ห้า
5 ตัว
อืม
ผิดค่ะ
ได้กี่ตัวจ๊ะ
ได้ประมาณ3ตัวเท่านั้นนะคะซึ่งคุณวิทย์เนี่ยก็จะบอกอย่างนี้แล้วเราจะโดนคุณวิทย์ด่าบ่อยๆว่าซื้อทำไมนักหนาเอาเป็นว่าทุกคนคะโปรดเข้าใจ MadamPam นิดนึงนะคะกูก็อยากให้ผัวดูดีนะคะคุณวิทย์เนี่ยซกมกค่ะคุยกับคนอื่นก็ไม่รู้เรื่องดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องซื้อเสื้อผ้าให้เขานะคะ
รู้จักไหม
ยันกางเกงใน
รู้จักไหม minimalist อ่ะมีของน้อยชิ้นแล้วชีวิตจะมีความสุขอ่ะ
แต่หน้ามึงอาจจะเหมือน animal อยู่แล้ว นะคะหลายคนคงหายสงสัยไปแล้วนะคะว่าทำไมคุณวิทย์ถึงรักแพมแต่สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะบอกก็คือว่าผลิตภัณฑ์ดีๆของ
<laughs> ครับ
Devonte ตัวเนี้ยนี่เลยค่ะกล่องหรูหราไฮโซดูดีแบบ counter brand ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้านะคะต่อต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ที่สำคัญค่ะทำให้หน้าเนี่ยสว่างสดใสสดชื่นนะคะดูดีนะคะแต่ถามว่าหน้าอ่อนเยาว์กว่าวัยไหมถ้าไม่ขยันทาก็ค่าเท่ากัน <laughs> สิ่งหนึ่งที่จะพยายามสัญญาว่าจะดูแลคุณวิทย์ต่อได้ก็คือผลิตภัณฑ์ของ Devonte เนี่ยแหละค่ะผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ชายที่ผู้หญิงก็ใช้ได้นะคะตัวนี้เนี่ยแหละพอเวลาหมดเนี่ยเราก็จะเอามาเปลี่ยนบ่อยๆนะคะซึ่งเพราะอะไรคะผัวเป็นคนงกค่ะไม่ค่อยที่จะดูแลตัวเองดังนั้นเนี่ยสิ่งที่แพมทำได้ก็ทำได้อยู่แค่นี้นะคะแล้วก็สัญญาค่ะว่าแพมก็จะ
จะด่าผัวน้อยลง
ไม่
จะพูดจาหวานๆกับผัวมากยิ่งขึ้น
คงเส้นคงวานะคะดุดเกลือรักษาความเค็มดังนั้น MadamPam ก็จะรักษาความต่อไป เอาล่ะทุกคนก็คงรู้แล้วใช่ไหมคะว่าคุณวิทย์ชอบแพมเพราะอะไรความสวยเนี่ยก็สำคัญความหล่อเองเนี่ยเขาก็สำคัญยิ่งแพมเนี่ยอายุมากขึ้นแพมก็รู้สึกว่าการที่เราดูแลตัวเองเนี่ยมันก็สำคัญดังนั้นเนี่ยการที่เราจะอยู่ไปด้วยกันเราก็ต้องดูแลซึ่งกันและกันด้วยผลิตภัณฑ์ Devonte ค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายนะคะไปตามหากันได้นะคะเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะว่า Devonte เนี่ยหาซื้อได้ที่ไหนบ้างนะคะแต่เราจะบอกไว้เลยว่ามีออนไลน์เท่านั้นอ่ะถือซิ
จ้ะ
มีโฟมล้างหน้านะคะกันแดด night cream นะคะแล้วก็เจลล้างหน้าค่ะไปตามหาผลิตภัณฑ์เนี่ยเพื่อคนที่คุณรักนะคะแล้วก็ดูดีไปด้วยกันค่ะทั้งสองคนค่ะอย่าบอกค่ะว่าคุณสวยอยู่คนเดียวแต่ไม่ดูแลผัวนะคะ
ครับ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย